กรุงเทพ อนุสรณ์ในมิตรภาพระหว่างสหรัฐซึ่งมีอยู่ ช้านานกว่าร้อยปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จ บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อทรงต้อนรับพระนาท่านลินประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากับภริยาและคณะซึ่ง เป็นทางราชการ ในพระพลาที่ประทับทรงมีพระราชปฏิสันถารกับนายดีนรัส กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและภริยาเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า คอปเตอร์มาถึง ประธานาธิบดีและภริยาลงจากเครื่องบิน พณท่านเอกอัครราชทูตอเมริกันประเทศไทยเกรแฮมมาตินและเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยไปคอยต้อนรับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงต้อนรับถึงลานจอดเครื่องบิน จากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำประธานาธิบดีไปยังแท่นรับการเคารพของกองทหารเกียรติยศ เสด็จพระราชดำเนินนำประธานาธิบดีขึ้นบนแท่นรับการเคารพของกองทหารเกียรติยศทั้งสามเหล่าทัพ แตรวงบรรเลงเพลงชาติอเมริกันและเพลงสรรเสริญพระบารมีตามลำดับ ปืนใหญ่ยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัดเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ ประธานาธิบดีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเคียงข้างประธานาธิบดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำประธานาธิบดีไปยังพลับพลาแล้วทรงแนะนำนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและบรรดาผู้มีเกียรติที่ไปต้อนรับต่อประธานาธิบดีและภริยา เสร็จพิธีต้อนรับที่ลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำประธานาธิบดีขึ้นรถยนต์พระที่นั่ง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงนำภริยาประธานาธิบดีขึ้นรถยนต์พระที่นั่ง รถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยขบวนรถทั้งหมด แล่นไปตามถนนราชดำเนินนอกท่ามกลางการโห่ร้องต้อนรับประธานาธิบดีและภริยาจากประชาชนชาวไทยที่แน่นขนัดไปทั้งสองฟากถนน เกี่ยวกับการต้อนรับของประชาชนชาวไทยนี้ ประธานาธิบดีได้เห็นอยู่กับตาของท่านเองว่า ประชาชนที่มายืนต้อนรับสองข้างทาง ยิ้มหรือหัวเราะและโห่ร้องด้วยความร่าเริงจริงๆ ซึ่ง ประธานาธิบดีรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก รถยนต์พระที่นั่งมาถึงพลับพลารับรองของเทศบาลนครกรุงเทพที่จุดผ่านผ่านฟ้าลีลาศเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงนำประธานาธิบดีและภริยาขึ้นบนพลับพลารับรองของเทศบาลนครกรุงเทพ ซึ่งณที่นั้นนายกเทศมนตรีนครกรุงเทพและภริยา บรรดาผู้มีเกียรติได้มารอเฝ้ารับเสด็จและต้อนรับประธานาธิบดีและเป็นจำนวนมาก นายกเทศมนตรีนครกรุงเทพกล่าวคำต้อนรับใจความว่า นับเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจของชาวไทยที่ได้ต้อนรับท่านประธานาธิบดี ซึ่งนับว่าเป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่มาเยือนเมืองไทย นายกเทศมนตรีนครกรุงเทพกล่าวคำต้อนรับจบลงแล้วได้มอบกุญแจทองของเทศบาลนครกรุงเทพแด่พระท่านประธานาธิบดีลินดอนเบน
Your Majesties, Royal Highness, Highnesses, Excellencies, ladies and gentlemen. I spent yesterday as the guest of the Prime Minister
ท่านประธานาธิบ ดี เขาเน้นในสุนทรพจน์ของท่านว่า
at his summer
ประชาชาติทั้ง หลาย
residence in Bang Saen.
ที่มีอาณาเขตในย่าน มหาสมุทรแปซิฟิก
It was for me a very welcome day of rest
เป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้อง
after American conference
มีส่วน ส่วนเสีย ร่วม กัน
and after our visit to South
และร่วมโชคชะตาเดียวกันอีกด้วย
Vietnam.
ท่านได้กล่าวประเทศไทยว่า
A chance to reflect quietly
เป็นประเทศที่มีความเข้าอก เข้าใจดีถึงความหมายในความเป็น
on the meaning of the day
พี่เป็นน้อง
since I left my own country.
ทั้งได้แสดงให้ประจักษ์แล้วว่าเป็นผู้
I realized that the same waves that washed
เสรีได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
Bang Saen and Bangkok also
ท่าน ประธานาธิบดี
touched Malaysia
ว่า สักวันหนึ่งประเทศคอมมิวนิสต์ในย่านแปซิฟิก
and South Vietnam and the Philippines,
คงจะหันเป็นพี่
and the way
น้องร่วมกับเรา
about they wash against South Korea and Australia
โดยสันติ โดยปราศจากความ ระแวง
and New Zealand.
และความเป็นศัตรูต่อกัน
And many thousands of miles away,
ซึ่งทำให้ ยากแก่การที่จะร่วมมือ กันในทุกวัน
the same Pacific waves my own nation,
นี้ ชาวอเมริกันกำลัง เฝ้ารอวันนั้น
Hawaii and Alaska and California
อยู่ เพราะความใฝ่ฝันของเขาก็คือสันติภาพ
and, and Washington. You have shown here in Thailand
เราไม่ ต้องการเป็นศัตรูกับใครตลอดกาล
that prosperity and progress in Asia are attainable goals.
เราไม่ต้องการมี อำนาจเหนือ ใคร เรามีข้อผูกพันที่จะต้องปฏิบัติอยู่ ว่า
Shown by your leadership
ในย่านแปซิฟิกนี้
that regional efforts further
จะไม่มีชาติใด ทรงอำนาจเหนืออีกชาติหนึ่งเลย
Asia. When I was here in nineteen sixty-one,
ท่านประธานาธิบดี ได้จบสุนทรพจน์ ของท่าน
I fell under the charm and the beauty
การมาเยือน ประเทศไทยครั้งนี้
of your land.
ทำให้ท่านหวนระลึกถึงครั้งที่ท่านได้มาเยือน
More importantly,
ประเทศนี้ในปีพุทธศักราช
I came away with respect
สองพันห้าร้อยสี่
and admiration for
ไหลในเสน่ห์และ ความงามของประเทศไทย
as well as the people of Thailand who gave us a
และเมื่อ ยามจากประเทศไทยไปนั้น ก็จากไปด้วยความเคารพ
warm welcome when we were here. Missus Johnson and I left
และ นิยมบูชา ท่านประธานาธิบดีและภริยาของท่าน
such pleasant memories
จึงรู้สึก
of the people of Thailand,
ว่าในการมา เยี่ยมประเทศไทยครั้ง
and we look forward so eagerly
นี้เปรียบเสมือนดังอยู่ที่บ้าน
to
ของตัวเอง
returning and spending these next few days
ซึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
in your land again. Thank you.
เยาวชนคนหนึ่งเข้ามอบของขวัญแด่ท่านประธานาธิบดี ของขวัญทำเป็นเรือสำปั้นของค้าอันเป็นสัญลักษณ์ของแม่น้ำเจ้าพระยาและเมืองไทย การฟ้อนแบบชาวเมืองเหนือจัดขึ้นโดยเทศบาลนครกรุงเทพ ประธานาธิบดีชมการฟ้อนรำด้วยความสนใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินนำประธานาธิบดีและภริยามายังรถยนต์พระที่นั่ง เพื่อทรงนำราชอาคันตุกะทั้งสองไปยังพระที่นั่งบรมพิมานในบริเวณพระบรมมหาราชวัง สัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาเริ่มมีขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณร้อยปีเศษมาแล้ว โดยมีพ่อค้าเดินเรือไปมาค้าขายกัน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มิชชันนารีอเมริกันชื่อด็อกเตอร์แบนบีชบรัดเลย์หรือที่คนไทยเราเรียกกันว่าหมอปลัดเล ได้เดินทางเข้ามาพำนักในเมืองไทย ท่านผู้นี้เป็นที่รักใคร่ของคนไทยมาก ท่านเป็นคนนำเอาวิทยาการทางแพทย์แผนปัจจุบันมาเผยแผ่ในเมืองไทย ริเริ่มการพิมพ์หนังสือไทยขึ้นเป็นครั้งแรก ออกหนังสือพิมพ์รายวันฉบับแรกในเมืองไทย ชื่อหนังสือพิมพ์บางกอกรีคอร์เดอร์ ในรัชกาลที่ห้า เจมส์ไอเวสเทนการ์ด ได้เป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และทำราชการเป็นประโยชน์มาจนถึงรัชกาลที่หก บุคคลต่อไปได้แก่ ดอกเตอร์ฟรานซิสบีแซ ซึ่งต่อมาได้เป็นที่พระยากัลยาณไมตรี ท่านผู้นี้เข้ามาทำราชการในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เป็นผู้ดำเนินการเจรจากับประเทศอำนาจต่างๆในยุโรป ให้ยินยอมยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตที่ประเทศมหาอำนาจเหล่านั้นมีอยู่เหนือประเทศไทยได้เป็นผลสำเร็จ มาในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐได้ทุ่มความช่วยเหลือในด้านเศรษฐกิจและการทหารอย่างมากมาย พระที่นั่งบรมพิมานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเป็นที่พักของราชอาคันตุกะทั้งสอง ทั้งสองพระองค์ทรงแนะนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประจำท่านประธานาธิบดีและภริยา ได้เวลาอันควร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงลาประธานาธิบดีและภริยา เสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาในวันเดียวกันนั้น ประธานาธิบดีและภริยา เอกอัครราชทูตอเมริกันและภริยา และคณะผู้ติดตามประธานาธิบดีเป็นทางการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ทรงนำราชอาคันตุกะทั้งสองขึ้นบนพระตำหนัก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระราชปฏิสันถารต่อราชอาคันตุกะด้วยพระราชอัธยาศัยไมตรีอันดียิ่ง ทรงแนะนำสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ เจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา และเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเทพรัตนสุดาต่อราชอาคันตุกะทั้งสอง สัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับสหรัฐเริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาทางไมตรีและค้าขายกันเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก แต่นั้นมาสัมพันธภาพระหว่างไทยกับอเมริกันก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เคยมีพระราชสารโต้ตอบกับประธานาธิบดีลินคอล์น ในพระราชสารฉบับหนึ่งที่ทรงมีไปถึงประธานาธิบดีลินคอล์น ในระหว่างที่เกิดสงครามกลางเมืองในอเมริกา ทรงมีพระราชปรารภจะพระราชทานช้างศึกไปช่วยราชการสงครามของรัฐบาลอเมริกันในขณะนั้น ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์เสนาธิการทหาร นำพระท่านประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันและคณะผู้ติดตามมาวางพวงมาลาเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่วิญญาณของวีรชนไทยผู้เสียสละชีพเพื่อชาติในรัชกาลสงคราม เสร็จพิธีแล้วเสนาธิการทหารพาประธานาธิบดีเดินทางกลับที่พัก พระบรมมหาราชวังยามราตรี การประดับประดาโคมไฟอย่างสวยงามทั่วพระนครเพื่อต้อนรับราชอาคันตุกะที่มาเยือนนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาในงานพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ประธานาธิบดีและภริยา หลังจากนั้นประธานาธิบดีและภริยาก็มาถึง